สวัสดียามสายครับเพื่อนทุกคน ตอนนี้ก็5 โมงกว่าแล้ว5 โมง 20 กว่านาทีแล้วนะครับนะ ก็ กินข้าวเช้าครับทุกคน นะครับ นี่ก็ได้ กระเพราหมูกรอบนะครับ กระเพราหมูกรอบ นะครับนะ น้ำปลาลงไป ไปเลยครับผม กระเพราหมูกรอบอร่อยทุกคนนะนะครับ หอมกรอบอร่อย กินข้าวเปล่า อันนี้งดไก่บ้างเลยไหม <laughs> ครับกินไก่หลายวันละ กินข้าวทุกคน ตามด้วย เล็กยาวครับกุนเชียง อากาศร้อน ไม่ร้อนเท่าไหร่ทุกคนมันเย็นอยู่ครับ เราเดินไปซื้อข้าวมาไง ไปเดินไปซื้อข้าวมามันเลยร้อนใช่ไหม ร่างกายเคลื่อนไหวเนี่ยก็หมายถึงว่าเราได้เผาผลาญพลังงานในร่างกายไป วันนี้ก็เป็นวันที่อากาศดีวันหนึ่งนะครับนะ ไม่ร้อนเท่าไหร่ ไม่ร้อนนะครับ ไม่ร้อนและไม่หนาว มันเย็นสบาย ถ้าต่างจังหวัดคงจะหนาวนะครับนะ อร่อย หมูกรอบอร่อยนะเนาะ แต่ทุกคนขอฝากกันแค่นี้ก่อนนะครับ เราเจอกันวันหน้าทุกคนนะครับ สำบายดีครับผม